ครับผมวันนี้มาพบกับฟุตบอลโมบาย วันนี้ผมจะพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ฮะ แพ้ตกรอบไหนก็ตกรอบนั้นฮะ วันนี้แรกๆต้อง บาร์เซโลนาต้องออกมาเยือนเบนฟิก้าฮะ 11ตัวจริงของเบนฟิก้าและบาร์ซ่าก็พาที่หมดเลยฮะ พูดไปก่อนฮะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ต้องขออภัยจริงๆฮะ ฟีมิโน่2 นาทีแรกยังไม่มีอะไร ดานิโอโม เดนิโอโมฮะ จ่ายมาอีก เอาแล้วโคโค่ นั้น เลวาน ดานิโอโมเอาติด เปโรโต อ่านชื่อผิดขออภัยฮะ เพราะว่า ไม่ค่อยรู้จักฮะ ลามินยามา ส่วนใหญ่ ที่เลือกทีมนี้ก็จะรู้จักคนที่อยู่ในทีมนั้นนะครับ ปาเวส เปเวส ลามินยามา มาแย่งมาได้ โอมา เรนิโต มาจังหวะนี้โคโค่ เดเบส แล้วเดยองแย่งไม่ได้วิ่งไล่ตามไม่ทันฮะ นี่คือแบ็กซ้ายฮะ แล้วจังหวะนี้เชสนี่ติดเซฟ รับไปได้ฮะ เปิดมาที่ส่งจ่ายมาที่อาราโก้ฮะอาราโก้อยู่ข้าง คุนเด้ คุนเด้จ่ายยามา ยามาจ่ายเลวานด้านหน้าคุนเด้กับยามาวิ่งเติมแล้วฮะ จะจ่ายไหม แล้วจ่ายติดฮะ ผมจะเล่นเป็นบาเซลานะครับผม บาร์เซโลนานั่นแหละ อาราโก้ เรดี้ จ่ายมาเอาแล้วแทงทะลุติดอยู่ที่โอมานะ โอมานจังหวะนี้ยามา ยามาเดยอง เดยองแย่งมาได้ เดยองมาจังหวะนี้ แล้วมาจังหวะนี้เลวาน เลวาน ดานิโอโม หลุด หลุด จ่ายยิงไหม ยิงไหม สัตว์ติดเซฟแล้วเคลียร์ออกมาได้ทันฮะ จบไปครึ่งแรก45 นาทีฮะ เลวานดอฟสกี้ฮะ จ่ายมา ดานิโอโม เดนิโอโม เดยอง อย่ามาวิ่งเติมขึ้นไปฮะ เอาแล้วติด แล้วโคโค่แล้วบอลออกเป็นลูกทุ่มฮะลามินยามาล ยามาลจะจ่ายให้ใครฮะ เดยองมี แล้วจ่ายเดยองฮะ เกือบออกแล้วฮะ แล้วเดยองซัดไกลข้ามคานไปจังหวะนี้นาทีที่55ฮะ ทิปโบฮะถ้ามีเสียงลมเสียงอะไรขออภัยจริงๆฮะ ดานิโอโมลามินยามาล ลามินยามาลจ่ายมาจังหวะนี้ ยามาวิ่งขึ้นมาฮะ ดานิโอโมเอาเลวานแล้วไปติดแล้วจังหวะนี้ อุ้ยนอกกรอบไปนิดเดียวฮะ เปิดบอลยาวมา60 นาทีฮะ ดานิโอโม เอา เดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้นไปเวส นี่เล่นเป็นหน้าเป้านะฮะ แต่เหมือนมาเล่นกลางยังไงก็ไม่รู้ เดมาเรีย เปเป้ ราฟิเดียอยู่ด้านหน้าราฟิเดีย ราฟินเดีย รายา เลวานตอกส้นมาไม่ถึงฮะ อุมาด โคโค่เดมาเรีย ปาเวสเอาปรีดียังไม่ได้ฮะ จังหวะนี้ราฟิเดียยามาลตัดขึ้นมาเลวานมงไม่ถึง จังหวะนี้ซัดไกลแล้วติดแล้วมาจังหวะเอ้า ไปเตะบอลสั้นเฉยเลยฮะ เหมือนจับลั่นไปเอ้าเบรดี้ก็ไม่ได้อีก โคโค่90 นาทีจะทดกี่นาทีฮะทด4 นาที มาติเนสบอลยาวมาทิ้ง ไม่จบฮะยังไม่จบ จริงๆฮะดานี่โอโม แล้วมาจังหวะนี้ฮะ ประมาณ แล้วจบเกม จับมือกันก่อนฮะ ในเลกที่2ที่แคมป์นูฮะบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าฮะ line up ของบาร์เซโลนาตามนี้ฮะ line up ของฝั่งเบนฟิก้า มือกันอีกรอบหนึ่งฮะในเลกที่2และถ่ายรูปกันอีกรอบหนึ่งในเลกที่2ฮะ เป็นฝั่งบาร์เซโลนาเริ่มเกมก่อนฮะ บุกจากซ้ายไปขวา วันนี้มากับชุดเหย้าฮะ ฟ้าน้ำตาลฟ้าม่วงฮะ ติดลามินยามาไม่ได้เลวาน แล้วล้ำหน้าไหม ล้ำหน้าฮะ เปิดบอลยาวมาออกมา เปเวสเชนี่ตัดสินใจส่งมาอาราโกอีกแล้วฮะ มาติเนส เดยองจ่ายมายามาล ลามินยามา ยามาจ่ายมา เลวันดอฟสกี้ ลามินยามา เลวันดอฟสกี้แล้วซัดโอ้โหจักรยานอากาศ1 เซนติเมตรฮะ นาทีที่16ฮะจักรยานอากาศจาก เลวันดอฟสกี้ฮะ ขออภัยที่ต้องข้ามฮะแต่ว่าอยากไปแบบความรวดเร็วฮะ เพื่อไม่ให้เสียนาฬิกา เสียเวลา บันฮะ จ่ายมาจังหวะนี้ นะจ่ายมา แล้วมาจังหวะนี้บีเบ้ แล้วบอลออกไหม ออกฮะ เชดนี่ฮะเปิดบอลยาว บอลสั้นแล้วพลาดเปเวสยิงโก นาทีที่26ฮะเปเวส ดูฮะเป็น พลาดเองฮะ เดนิโอโม ลามินยามา ลามินยามา ยามาดึงมา ยามาใจมา แทงไม่ได้ฮะ อาลาโกโกโก้ ถ้ามีเสียงลมขออภัยอีกรอบหนึ่งครับผม เดยองโกโก้ เปเว โกโก้ ไม่ได้ ลูกทุ่มฮะ แล้วมาจังหวะนี้ เดยอง ยามา ยามาเดนิโอโมโอโมเดยอง เดยองอยู่ด้านหน้าเดยองอยู่ด้านหน้าจะซัดเลยไหมจะจ่ายเลยเปล่าแล้วปั่นติดหลังฮะ ผู้รักษาประตูต้องเรียกหน่อยฮะ เตะมุมฮะลามินยามาเปิดบอลอาราโก้โมไม่ได้ เบเบ้โอ้เราจักรยานอากาศจังหวะนี้ เอาได้เป็นลูกเตะมุมเฉยฮะ อย่ามาเปิดมาอีกรอบอาราโก้มง บอลออกลูกเตะมุมอีกรอบหนึ่งฮะ ลามินยามา เปิดบอลทิ้งเลย เอาไปเดมาเรียแล้วจบครึ่งแรก1-1ฮะ เปเวสเดมาเรีย เอาแล้วไม่ฟาวฮะจังหวะนี้ เป็นลูกได้เปรียบโคโค่ จังหวะนี้โคโค่ แล้วมาจังหวะนี้มาร์ติเนส เดยองวิ่งมา เปิดมาดานิโอโมถึงไหมเอาเลวันเก็บได้ซัดข้ามขานะ เกือบแล้วฮะเกือบแล้ว เกือบออกนำอีกรอบหนึ่งฮะฝั่งบาร์เซโลนาเมื่อกี้ เอา ราฟิเนียสกัดออกไปได้เดมาเรีย นะโอโน แล้วมาเปรดี้ไม่ได้ โคโก้ ยามาวิ่งมาจังหวะนี้65นาทีจังหวะนี้65นาทีจังหวะนี้ ไปยามาแล้วติดฮะ จะทำได้หรือไม่ทำได้หรือเปล่า โคแค่ฮะ ใจมา เดยองเอ้ยกุนเด้ฮะขออภัย กุนเด้ เดี๋ยว ลูกเตะมุม ลามินมา เปิดเดยองซัดข้ามคานไปฮะจังหวะนี้ เทอร์โบ ปัน เรานะ เดมาเรีย81นาทีสุดท้ายฮะ จะมีประตูอะไรเกิดขึ้นไหม ไปติดตามชม เลวานดอฟสกี้ เลวาน วิ่งมาด้านในมีด้านข้างมียามาวิ่งเติมแล้ววิ่งเติมอีกวิ่งเติมไหมวิ่งเติมแล้วซัด เตะมุม ลามินยามาฮะ เปิดมาเราโกจังหวะนี้โมเป็นประตู2-1นะ นาทีที่90ฮะ จะมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นไหมของบาร์เซโลนา มาเปริส เอาแล้ว ไม่มีในโกแล้วซัดตีเสมอนาที90+2ฮะ แล้วจบเกมไป เลวานขอทดเวลาบาดเจ็บฮะทดเวลาพิเศษ เพราะเนื่องจากการเสมอฮะ เกมนี้มีโอกาสลูกโทษฮะถ้ายังเสมออีก โอโม่ นะฮะ เบเวสมีโอกาสทำประตู เรบ้า เราก็เปิดบอลยาว ราฟินิยา เดยอง ไม่ได้ เปิดมาจังหวะนี้ฮะ ลามินยามา โกโก้ โกโก้คัน จบไป105นาทีฮะ อีก15นาทีฮะ เฟอร์มิโน เฟอร์มิโต ไม่ฟาวลูกได้เปรียบอีกแล้ว บ้า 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 เขาบ้าฮะ ชื่อว่าบ้า บ้า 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 มาฟัด เฟร็ด ฟด ชื่อไม่ถูกจริงๆฮะผมนะ เลวานมาจังหวะนี้เลวาน เลวานดอฟสกี้ จ่ายมาบ้างเซฟ โอ้ย เบอร์ซันเดสต้องปัดจริงๆฮะ ลูกยากยากลามินยามา เปิดบอลมาเลวานไม่ได้ จังหวะนี้เบส มาดเวท เลวานมาจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งบอลออกไม่ออกออกไม่ออกจับแล้วลูกโทษ พักสักครู่หนึ่งฮะ ก่อนที่จะยิงลูก เริ่มการยิงลูกโทษฮะ ฟัด ยิงมาทางขวาแล้วเข้าฮะ พุ่งถูกตูถูกฟังแล้วฮะ แต่ไป เลยฮะ เชนี่ เชนี่ จะเซฟไหม เข้าฮะ 1-1ฮะ อย่าไปดูด้านบนฮะ ถ้าเป็นด้านบนนั้นจะเป็นพลาดหน่อย แล้วมา โอ้โห ทางซ้ายนิ่มๆฮะ เชนี่ ขยับมาทางซ้าย เดี๋ยวจังหวะนี้ โอ้โห เตะบอลออกเองฮะ จังหวะนี้ เลวานดอฟสกี้ ยิงเป็นประตูฮะ ถ้าลูกนี้ ไม่เข้าเหมือนจะยื่น แพ้เลยฮะ จังหวะนี้เชนี่พุ่งถูกทางแล้วฮะ ไอ้พุ่งคนละทางเลยฮะ ราฟิริยาฮะ เปิดบอลมาจังหวะนี้ โอ้โห ซัดข้ามคานไปฮะ ลูกนี้ถ้ายิงเพื่อตีเสมอฮะ จะพุ่งถูกตัว พุ่งถูกฝั่งหรือจะยิงออกเอง ถูกฝั่งแล้ว บอลออกเลยเองเลยฮะ ถ้าจังหวะนี้ยามาลยิงเข้า ยามาลผ่านเข้ารอบต่อไปนะฮะ แล้วผ่านเข้ารอบต่อไปจริงๆฮะ ขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้ ถ้าดูเสร็จแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe ฮะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ